ยังคงติดตามกันต่อในการดูแลผู้ป่วยไตนะคะ แต่ว่าพาคุณผู้ชมไปชมกันที่เทศบาลเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีการเปิดศูนย์บริการฟอกไตให้กับผู้ป่วยในพื้นที่นะคะ รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียง ให้ได้รับการบริการที่สะดวก แล้วก็เข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ง่ายนะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
โรคไตเรื้อรังกลายเป็นหนึ่งปัญหาสาธารณสุขสำคัญของคนไทย ศูนย์ไตเทียมเทศบาลเมืองทุ่งสงจึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการดูแลชีวิตของผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอทุ่งสงและพื้นที่ใกล้เคียง โดยความมุ่งมั่นที่ต้องการให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานโดยไม่ต้องเดินทางไกล
เหตุผลหลักๆเลยนะคะในการจัดตั้งศูนย์ฟอกไตเทียมของเทศบาลเมืองทุ่งสง ของเรานั่นก็คือการย้ายโรงพยาบาลซึ่งหลักของอำเภอทุ่งสงจากในพื้นที่ชุมชนเมืองเนี่ยค่ะย้ายไปอยู่อีกตำบลหนึ่งระยะห่างจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลเดิมประมาณเกือบสิบกิโลค่ะซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็มีความลำบากในการเดินทางนะคะประกอบกับมันต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยตรงนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางเทศบาลเมืองทุ่งสงก็เลยมีแนวคิดที่จะสร้างศูนย์ไตเทียมขึ้นเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงศูนย์บริการสุขภาพอะค่ะ
ศูนย์ไตเทียมเทศบาลเมืองทุ่งสงให้บริการฟอกเลือดโดยเครื่องฟอกไตประสิทธิภาพสูงภายใต้การดูแลของทีมพยาบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไต ที่ผ่านการอบรมตามมาตรฐานสากล มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำและอุปกรณ์อย่างเข้มงวดเพื่อให้มั่นใจว่าทุกขั้นตอนปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาด้านโภชนาการการดูแลตนเองของผู้ป่วยโดยผู้ป่วยสามารถใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทอง สามสิบ บาท และสิทธิประกันสังคมเพื่อเข้ารับการฟอกไตโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทำให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงการรักษาที่จำเป็นได้
ประชาชนก็จะได้รับการบริการที่สะสะดวกปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ด้านล่างเราก็จะมีห้องสำหรับพักของผู้ญาติญาติผู้ป่วยนะคะ ซึ่งการให้บริการของเราเนี่ยก็จะวันละสามรอบนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เปิดตั้งแต่ตีห้านะคะ จนถึงสองทุ่มค่ะ ตอนนี้ศักยภาพที่เราให้บริการอยู่ก็สิบหกเตียงนะคะ แต่ถ้าเต็มที่เราสามารถให้บริการได้ถึงยี่สิบเตียงอะค่ะ
ในเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาล ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่นะคะ แล้วต้องเป็นพยาบาลที่อบรมเฉพาะทางการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จากสถาบันที่สภาการพยาบาลรับรอง ถึงจะมาทำเป็นพยาบาลไตเทียมดูแลผู้ป่วยได้ ของที่นี่จะใช้เครื่องฟอกไตคือเฟรซิเนียที่มาจากเยอรมัน ตัวกรองหรือว่า dialyzer ที่ใช้กับคนไข้ก็มาจากเยอรมันหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญญาการ maintenance เครื่องนะคะ ปีต่อปีในแต่ละเครื่องนะคะ แล้วก็สัญญา maintenance ระบบน้ำ ซึ่งกำหนดโดยคณะกรรมการ การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยอะค่ะ คือก่อนที่เราจะเปิดศูนย์นี้ได้เนี่ยต้องผ่านการรับรองมาตรฐานก่อนว่าสามารถที่จะรับ รับมาตรฐานรับคนไข้ได้ แล้วเอาเอกสารตัวเนี้ยเรียกว่าเรียกสั้นๆว่าจากตรต.ไปยื่นกับเขตสปสช.เขต แล้วค่อยเขาจะลงตรวจพื้นที่ก่อน แล้วถึงจะสามารถรับผู้ป่วยได้ ผู้มาใช้บริการที่ศูนย์ทั้งหมดประมาณจำนวน แปดสิบ ราย จะเป็นประกันสังคม สี่ ราย เจ็ดสิบหก รายจะเป็นสิทธิ์บัตรทองนะคะ ซึ่งมาฟอกฟรีไม่ไม่ต้องจ่ายส่วนเกิน ทั้งนี้เพื่อรองรับนโยบายที่นโยบายของภาครัฐนะคะ ว่าจะขยายสิทธิ์การฟอก ฟอกเลือดให้มีแนวโน้มไปในทิศทางไหน ณ ปัจจุบัน ณ ณ ตอนนี้เทศบาลเมืองทุ่งสงพร้อมรองรับ สิทธิ์บัตรทองและสิทธิ์ประกันสังคมเข้ามาฟอกได้อีกประมาณ ยี่สิบ ราย
คุณลุงมาใช้บริการตั้งแต่ สักสักปีนึงได้หรือยัง
ปีกว่าเลยครับครับ
ปีกว่าแล้ว มันสะดวกขึ้นไหมคะ มีศูนย์ที่นี่
ครับ
คุณลุงอยู่ไกลไหมบ้านคุณลุงอยู่ไกลไหมคะ
อยู่จังหวัดเชีย
อยู่ชะอวด
ครับ
ก็ ชะอวดถึงทุ่งสงนี่กี่กิโล
สาม
ระยะทาง
สามสิบกว่าเหมือนกัน
ปกตินี่ฟอกอยู่ที่ไหนคะก่อนที่จะมาฟอกที่นี่
เมื่อก่อนพวกอยู่มหาราชครับ
จะเห็นได้ว่าการมีสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต รวมถึงการดูแลตนเองอย่างต่อเนื่อง ทางด้านร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรมการดำเนินชีวิตประจำวัน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ดูแลร่างกายให้ดีตั้งแต่วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ วิทมนวันเดชรัน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช